วันนี้วันเสาร์หลาย ๆ ท่านก็ เป็นวันหยุดนะฮะ อากาศแบบนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผม ท่านคงจะมีความสุขกับการนอนดู YouTube ดีใจด้วยนะฮะ แต่หลายท่านก็ยังเป็นวันทำงานอยู่นะ โดยเฉพาะท่านที่นะทำงานห้างเนาะนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้หยุดนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ เป็นวันที่ลูกค้าเยอะเนาะนะฮะ
อืม
หรือหลาย ๆ ท่านก็มีกิจการนะฮะ มีกิจการเป็นของตัวเองเป็น นะฮะธุรกิจที่นะต้องทำมาค้าขายนี่ก็ไม่ได้หยุดเนาะนะครับ ขอให้มียอดขายดีๆรวยๆปังๆกันนะฮะ
ครึ้ม
เดี๋ยวเราก็จะเอาถังม็อบไปทิ้งแล้วก็ซักผ้าม็อบนะฮะ
นี่นะคะก็ทำการถูเสร็จเรียบร้อยนะคะก็พี่เสือนะคะก็เริ่มมาช่วย ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ไปเจ้ย
จ้า นี่
ไปซักผ้าที่หน้าห้องน้ำ
แล้ว เรียบร้อยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่
โอ้มุมนี้สวยมากเห็นไหม
ขอบคุณทุกกำลังใจ
เห็นชั้นเมฆไหมมาดูมาดูชั้นเมฆหลังลานองค์ปู่จะเป็นสีขาวตัดสีเทาเห็นไหม
โอ้
โอ้ สวยสวยสวยนี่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 คุณผู้ชมดูนะ สวยงามนะ
นี้นะคะ
สวยสวยสวย
จะล้างโน่นก่อน เป็นครึ่งครึ่ง
ขอบคุณคุณ เอส พี เอ ดูโฆษณาให้เสือนะครับขอบคุณครับแอดโก้หัวใจพลังบวกนะฮะ
สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะของน้องเต้นะคะสวัสดีนะ
ขอบคุณนะครับ คุณเจตนา
โอ้มืดแท้นะ
คุณหลงทองสุขนะฮะ
นะคะก็อยู่ด้วยกัน
มืดมืดบ่
ครับผมคุณครับนรินทร์นะคุณวิไลนะ
ค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ
สวยเนาะนะบรรยากาศตอนนี้สวยมากเลยนะครับ
ไป
นะฮะ
ใช่ซักผ้า
พายุซูริก บุกจำปาดงแล้วนะครับตอนนี้นะ จนถึงยี่สิบสามนะครับผมนะ
ไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป
อีกสองนาทีลงไลน์นะ เอฟ ซี นะขอครึ่งชั่วโมงก่อน
ค่ะ อันนี้ก็
ยี่สิบแปดนาทีแล้วอีกสองนาที
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะได้ลงไลฟ์แล้ว
อีกสองนาทีนะฮะก็พอดีแหละเราไปซักผ้าเสร็จนะเจ้
ใช่ ใช่เสร็จก็ลง นี่นะคะ
ระวังลื่นระวังลื่น
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตได้นะคะนี่ค่ะสวยงามนะคะยามเช้านะคะ
สวยๆเนาะบรรยากาศดีมากเลย
ไก่น้อยดีจ้าคุณวิไลดีจ้าคุณเอเจดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้าเจ้ยสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะทั้งสามสิบแปดท่านเนาะ นี่นะคะกราบไหว้ขอพรองค์ปู่ได้นะคะ ยามเช้าๆนะคะเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะมา ที่ครัวเสร็จแล้วก็จะมาที่ลานนะคะ ศาลาธิดาเศรษฐีแล้วก็จะมาลานองค์ปู่จำลองนะคะ ไปเราก็ไป ทำนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อย ไปทำภารกิจต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกนึกว่าจะทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่ค่อยสบายไอ คันเนื้อคันตัวตั้งแต่เมื่อ วานแล้ว อ่า ได้นะคะใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว อ้าวเสือเปิดน้ำดังแท้
โอ้ยุงกัด คัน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  ยุงกัดคันมากเลย เจ้ยเวลาสดได้กดไฮไลท์มั่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้กดเลย